បាទ กราบสวัสดีแมวបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นแปลงผักชุดที่สอง แปลงผักรุ่นแรกจะอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้ารุ่นนั้นหมดนะครับ ถ้ารุ่นนั้นหมดอายุ รุ่นนี้นะครับกำลังจะติดดอกติดผลนะครับ นี่ แต่ว่ารุ่นแรกที่ปลูกไปยังไม่หมดอายุนะครับ ยังให้ผลผลิตดีมากอยู่ นี่คือรุ่นที่สองนะครับ พริกหยวกขาวกับมะเขือ แล้วก็มีหอมแซม สมัยก่อนที่ผมไปทำงานที่ลพบุรีนะครับ บริษัทปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพลพบุรีของอาจารย์ชาวัฒน์ หนูทอง แล้วก็เจ๊ดาวนะครับ จะมีคนงานพม่าอยู่คนหนึ่งนะครับ แกอยู่ตองยีครับ ชื่อป้าโอปอนะครับ ปลูกผักเก่งมากนะครับ ปลูกผักเก่งมาก ป้าโอปอเนี่ยเป็นคนละเอียดอ่อนมาก และปลูกผักเก่งมาก เป็นพม่าที่ปลูกผักงามมากนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์นะฮะ แล้วเวลาแกถอนหญ้าเนี่ย แกจะจัดการถึงรากถึงโคน วิธีคิดในการปลูกของแกก็จะดีมากๆเลยนะครับ เวลาแกปลูกผักแปลงหนึ่งเนี่ย แกจะไม่ให้มีผักชนิดเดียวล้วนๆ แกจะให้มีพวกต้นผักชีหอม แบบนี้นะครับ ให้แซมอยู่ในแปลงนะครับ จะมีโหระพา จะมีกะเพราแซมอยู่ในแปลงมะเขือแปลงพริกนะครับ เนี่ย ลักษณะผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าความหลากหลายลักษณะนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันพวกแมลงด้วยนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมันป้องกัน 100% ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ผมมาปลูกที่นี่ก็เลยเนี่ยนะครับ ต้นหอมมาแซมกับพริก แล้วก็มีมะเขือเข้าไปด้วย อีกชุดหนึ่งก็จะมีหอมเปรย์นะครับ แต่ที่เห็นแซมอยู่นี่เขาบอกก่อนนะครับ ว่านี่คือความพิเศษของการที่เราไปแยกขยะ เวลาเราไปแยกขยะครัวนะครับ ขยะที่เป็นเศษอาหารเนี่ย บางทีเขาก็ทิ้งพวกเนี่ย อันนี้หอมหัวใหญ่นะครับ นี่หอมแดงนะครับ ผมเก็บมาด้วยนะครับ นี่หอมหัวใหญ่นี่ไม่ได้ซื้อมานะครับ เก็บเอาในถังขยะนั่นแหละครับ แล้วก็เอามาเหน็บไว้ นี่นะครับ เอามาเหน็บไว้ในแปลง มันก็ขึ้นงามนะครับ คือถ้าดินเราดี ปุ๋ยเราดี น้ำเราดี อากาศเราใช้ได้เนี่ย เอาอะไรลงก็งามหมดนะครับ นี่เห็นไหม นี่ ไม่ได้ซื้อหอมมาปลูกนะ เป็นขยะในครัวที่เขา บางบ้านเนี่ยเขา ใช้แล้วเขารวมๆทิ้งมานะครับ เก็บมาผมก็ดูมันมีก็เลยแยกมา เนี่ย เหน็บเข้าไปในแปลงผักของเราเนี่ยมะเขือนี่อันนี้พริก หยวกขาวกำลังออกดอกนะครับงามเชียวนะฮะ นี่เห็นไหม นี่ เอามาเหน็บไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองครับเดี๋ยวมันขึ้นเองมันนะครับยังไงมันเราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ แล้วที่เห็นอยู่นี่นี่ตั้งโอ เขาใช้ เขาตัดใบมันไปกินไปปรุงอาหารแล้วนะครับจะเหลือพวกตอรากมัน ที่เขาไม่ได้เอาไปใช้นะครับผมก็เจอแล้วก็เอามา เนี่ยไง อันนี้เหน็บไปได้ ตัวนี้เพิ่งเหน็บไปเมื่อวานนะครับ ยอดแทงแล้วนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้พริกรุ่น2กำลังงามนะครับกำลังงามเลย นี่จะให้ดู เราจะต้องทำให้เกิดความหลากหลายในแปลงของเรานะครับอย่าให้มันเป็นแบบเชิงเดี่ยว พริกกับพริกล้วนๆมะเขือล้วนๆนะครับความหลากหลาย ทางของต้นพืชในแปลงหนึ่งเนี่ยมันจะช่วย ให้แมลงเนี่ยเลือกกินไม่ถูกว่าสั้น คิดตัวเองนะเนี่ย ผักบุ้ง ก็แค่มาฝังดินนะครับเดี๋ยวมันก็งอกมันเองนะครับเนี่ย หอมเปรย์เอามาเหน็บใส่เลย นะครับ นี่ เดี๋ยวมันก็งอกของมันเอง นะครับ แล้วนี่ก้านโหระพาที่เขาเด็ดใบไปแล้ว เสียบไปเลย นะครับตอนนี้กำลังงามนะครับ ฉะนั้น แม้จะเข้าภาวะผักแพงนะครับยิ่งจะเข้าช่วงกินเจเนี่ยผักจะแพงไม่ต้องกลัวเลยนะครับปลูกกินเองนะครับปลูกกินเอง ก็ลองไปทำดูนะครับใครที่จะปลูกผักที่บ้านเนี่ยอย่าแบบปลูกแบบเชิงเดี่ยวปลูกให้มันผสมผสาน นะครับ บาท ตัวเธออยู่เด้อไปปลูกอยู่บ้านนะปลูกเอาแต่ว่าก็อย่าใส่ปุ๋ยเคมีต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ขี้งัวขี้ควายขี้ไก่เศษอาหารมาหมัก รับรอง งาม นะครับ สวัสดีครับ